แล้วก็เอาสายมัดตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปมัดในเสาหั้น
ກິກແບບນີ້ເນາະ.
คนเบิ่งเลย
ປາສະບັງ ຫ້ອງຕົກໃຈບໍ່?
ยืนอยู่หม่องนี้แหละ ยืนหม่องนี้แหละ ยืนลองเบิ่ง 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 ยืน ຊິດຶງມື ພາກັນເຂົ້າໄປໃນຫັ້ນ ບໍ່ ໄປ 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 ໄປຊັ້ນນະ ເບິ່ງ ກິວປາກ່ອນ ອີວາ ອີວາເຂົ້າໄປໃນ ອີວາ ອີວາເຂົ້າໄປໃນ ໄປມຶງເດີ ເຮົາກໍເອົາຕົວນີ້ເດີ ເອົາແລ້ວ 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 ເອົາບໍ່
ປາສະບັງຢູ່ໃສອະ? ປາສະບັງ.
พี่น้องพิงว่ะ ซื้อ กูพิน กูยังปั่นบอกว่าสิ กินนะ เออ อีกอ่ะ
อ่ะ ทั้งหมด นี่ด้วย <laughs> พอแล้วไปเอา
จีก ขอดูสองอัน เดี๋ยว อันเดียวมันก็กินเลยเด้ กินเถอะ
เขากำลังขี่ปลาฉลาม ปลาฉลาม ปลาฉลามผสมงัว
เราจะไป เก็บที่กันเลยเก็บ มึงน่าสิจับจุ๋มไม่บังนะ
พิมพ์ปูน้ำเด้อ
เมื่อยตาย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 1,000
พ่อเนี่ยพ่อได้พ่อเนี่ย พ่อเนี่ยบายพ่อเนี่ย เดี๋ยวกี่แดนหนึ่งบายพ่อเนี่ย พ่อเนี่ย
อันเดียวเจียว
ว้าย ไปหาปีเบิ้ง
โอ้
เอาสุเข้ามาได้ถึงเอาเจียวมาแม่เดียวบอกเพื่อนไว้ก่อนเสีย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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 
แม่มาแล้วอ่ะ
ชื่อขนมให้ เป็นพ่อมึงคนเดียวพ่อมึงนั่นแหละพ่อมึงนั่นแหละพ่อมึง แล้วหัวมึงก็ทำเลย
กินขนมกินเลย กินเลย อยากกินอะไรก็กินเลย เออกินเลยกินเลยกินเลยมาสบัง
ขอบใจ
อ๋อโดยกินเลยกินเลย งาม
สีขาวก็งาม สีขาวต้องอยู่ภายใน
อืม อยากทำไหม ช่วยช่วยช่วยหน่อย เอาบ่ ดูสิ
ท้ายดู อุ้ย อัพดิสินะ
โอ้นี่ฮั่น สีฟ้า สีฟ้าน่ะ
ไม่พออ่ะ
บ่มันไกล สีขาวมีแต่ทางเดียว สีฟ้าสาม สองเนาะ สีฟ้าสอง
เมื่อกี้เราสั่งว่า ขาวสองฟ้าสองไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
แต่มาฟ้าสามอ่ะ
ฟ้าสาม
ต้องซื้ออีกหนึ่งกล่องเหรอ เขาผิดไม่ใช่เหรอเขาผิดอ่ะ
เขาฮิต
โอ้ทำเลยทำยังไงดีอ่ะ
เขาฮิตแล้วก็มีแต่หาสีฟ้าเลยละ
อะไรนะ
หาสีฟ้าเลย
ไม่เอาอ่ะ
บอกว่า
อ๋อ ทำยังไงดีอ่ะ 아, 나 이 새끼들 진짜로. 네가 그랬지? 네가 그랬잖아. 아!
ทาสี
สามคนมานี่ ฟังก่อนจ้าที่นี่เห็นไหมที่นี่เนาะ
ทาวันนี้
ที่นี่ข้างหลังทาซีเข้าใจบ่โอ้ยโอเคบ่
เดี๋ยวเบิ่งไปเยอะนั่นแหละ
ข้างบนข้างบนที่นี่
ไม่ว่าตัวมันบ่มี
ใช่ใช่ใช่ ผ้าห่มแกง
มันเครื่องหลายเด้อ
สนุกบ่ที่นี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 ่ ผ้าห่มที่นี่ 잘한다 깽. 그렇지. ผ้าห่มแกงที่สุด
แต่คนมือเต็มไปสีคุณน่ะลูกหลาน ไม่ดูเด็กเจ้าแล้ว
ผ้าห่ม มือดูสิ <laughs> ไปล้างเลยไปล้างเลย ไปล้างเลย
เอาไปเด้อ จะขาดแล้ว เกือบสิขาดแล้วต้นเลย เกือบเลยนี่ ขาดแล้ว โอ้ย ขับรถว่ะ ไม่ขับรถ ขับรถ เบิ่งฟ้า เบิ่งนี่นะ เต็มใจจะสีฟ้า ข้างหน้าข้างนี้ เอาอีก ออกได้บ่ รู้สึกกี่ก็ออกได้บ่ เบิ่งได้ปะ
เออ
ผมก็ยังร้อย ไว้ซะ